You do your job first, then you can pay. วางดีๆครับ อ่าฮะ อ่ะ หมามีช่วยเรียง โอเค โอเค อีกอีกอีก มันกิ้งเหรอ มันกิ้งเหรอ แล้วเร็ว ไป เดินได้ไหม เดินได้ไหม เย้ เก่งมากครับ เหลืออีก เหลืออีกกี่อันครับ เหลืออีกหกหกอัน แล้วเร็วลุกลุกโอเค อีก เอาไว้อย่างนั้นละลูกตรงนั้นน่ะ เอาให้หมาหมามาให้หมาหมา มันใหญ่เกินไปเหรอ ให้หมาหมาเร็ว ขอ ขอ น้องเอลิโซครับหมามิขอแล้วขอ Thank you so much. Yeah. ป่ะ เอานี้ไปใส่อีก เหลืออีกหกขวด ไป หกขวด ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา no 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 ไม่เอาครับ เอานี่อีกแล้ว นี่ น้องลิโซ่ครับเหลืออีกหกขวด นี่เอาไปใส่เลย Thank you โอเค ลูกไม่เอาออกสิ จะเอาออกทำไมล่ะ ปีนไม่ได้ โอเค อ่ะ ปิดตู้เย็น ปิดตู้เย็นแล้วนะ ระวังหัว ปิดนะ ปิดนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs> ปิกาบู